ชาวบ้านหรือครอบครัวที่อยู่ใกล้ชิดกับเหมืองในชุมชนนั้น จริงๆแล้ว ผมจะมาพูดของเรื่องความปลอดภัย เกี่ยวกับว่านโยบายของทางบริษัทอัคราเมดิงหรือ subcontract ทั้งหมด เมื่อมีการที่จะรับคนงานเข้ามาที่จะรับคนงานเข้ามาต้องมีการตรวจสุขภาพอย่างชัดเจน นะครับ ทีนี้ ได้รับการตรวจสุขภาพอย่างชัดเจนแล้วเมื่อจึงมีการ รับเข้าสมัครทำงานของการก่อนที่จะ ให้ปฏิบัติงานพนักงานทุกท่านจะต้องได้รับอบรมทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นของระบบสิ่งแวดล้อมหรือการเสี่ยงความเสี่ยงในการปฏิบัติงาน7ขั้นตอนในการปฏิบัติงานทุกอย่างครับอันนี้ทางอัคราเมดิ้งมีนโยบายให้ subcontract ได้จัดสอนจัดอบรมให้กับพนักงานก่อนที่จะเริ่มในการปฏิบัติงานนะครับเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดและถึงแก่ชีวิตนะครับอันนี้ผมเป็นคนที่เป็นคนอบรมเองต่างหาก เนี่ย เพราะฉะนั้นผมใช้เวลาในการอบรมให้กับพนักงานกว่าจะทำงานได้ ให้เข้ากับหน่วยงานได้ผมใช้เวลาถึง6 วันเต็มๆในการอบรมในการไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบอะไรต่างๆหรือการปฏิบัติงานให้ความปลอดภัยต่างๆแม้แต่ทั้ง รถน้ำผมก็อบรมผมก็เทส อันนี้ในการเทคนิคในการปฏิบัติงานที่ว่า มีการระงับไม่ให้เกิดกระทบของสิ่งแวดล้อมอันนี้โอเคครับ การเทของรถน้ำก็จะมีการเทมีการที่ว่าใช้ให้เหมาะสมกับสภาพฟ้าอากาศนะครับเพื่อไม่ให้เกิดฝุ่นละอองเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ผมได้ ถึงความปลอดภัยหลักความปลอดภัยแล้วก็พนักงานทุกท่านก็ได้การปฏิบัติงานก็ตระหนักดีว่าความปลอดภัยหรือความกระทบกับสิ่งแวดล้อมอย่างที่ได้ รับอบรมไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นอุปกรณ์ของความปลอดภัย ครับอันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าทางบริษัทหรือ subcontract ต่างๆเมื่อมีพนักงานที่เข้าใจในการปฏิบัติงานทุกขั้นตอนแล้วความปลอดภัยอันนี้เกิดขึ้นได้สูงอาจจะไม่มีอุบัติเหตุหรืออุบัติเหตุอะไรอย่างต่างๆเลยครับอันนี้ผมขอยืนยันครับ